คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบคุณ
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะครับ ก็ตรงส่วนนี้เป็นไงบ้างครับไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าไปเลี้ยงฉลองกันถึงไหนแล้วถ้าไงก็ อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะครับก็ไงก็ มาทักทายกันนะครับก็จะได้เดินต่อแล้วก็นำไปเช็คกันต่อนะครับว่าไอ้ในงวดถัดไปสิบหกกรกฎาคมนี้อะไรจะมาตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดูกันกับสถิติ ดับล่างยาวก่อนละกันนะครับเรามาดูย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ในหนึ่งหน้า เอ สี่แล้วกันนะครับตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ก่อนละกันให้ดูนะ ก็คือในส่วนของหลักร้อยครับหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบหกครับยี่สิบหกบวกสามเป็นยี่สิบเก้าครับใส่เก้าไว้นะครับ หนึ่งมีนาคมครับหลักพันคือหกครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกสามของ R ก็เป็นหกบวกเก้าบวกหนึ่งครับได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสามของที่ได้เท่ากับเก้าครับ เก้าไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยไหมครับเป็นก็ตัดมานะคะสิบหกมีนาคมครับหลักร้อยครับบวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักร้อยครับ ได้เท่าได้เท่ากับสิบครับสิบบวกสามของที่เป็นสิบสามครับใส่สามครับสามไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยไหมครับนี่ก็ตัดมาของหนึ่งเมษายน นะครับหลักร้อยของหนึ่งเมษายนครับคือเลขเจ็ดครับบวกด้วย หลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่บวกสามคงที่ครับได้เท่ากับเจ็ดครับ ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดไงใส่เจ็ดไว้เจ็ดไม่ปรากฏในสองตัวล่างนะครับ สิบหกเมษายนครับเรามาดูนะครับหลักร้อยครับ หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยนะ เป็นเท่าไหร่เอ่ยสามบวกศูนย์บวกห้าครับได้เท่ากับแปดครับแปดบวกสามคงที่ครับเป็นสิบเอ็ดครับใส่หนึ่งไว้นะครับ สองพฤษภาคมครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคือสามนะครับบวกด้วยหลักหน่วยครับคือสามบวกด้วยสี่ครับคือหลักร้อย นะครับได้เท่ากับสิบครับสิบบวกสามคงที่ได้เท่ากับ สิบบวกสามเป็นสิบสามครับใส่สามนะครับ สามไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับเรามาดูต่อนะครับสิบหกพฤษภาคมครับ หลักร้อยคือเลขห้าครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับ บวกรวมกันห้าบวกเก้าบวกหกได้เท่ากับ ยี่สิบครับยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสามครับใส่สาม สามไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยเห็นไหมครับ หนึ่งมิถุนายนครับเรามาดูนะครับ หลักร้อยครับ ของรางวัลที่หนึ่ง สี่ครับบวกด้วยเก้าครับคือหลักหน่วยบวกด้วยหลักร้อยของ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบครับยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสามครับสามไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยเห็นไหมครับ สิบหกมิถุนายนครับหลักร้อยคือศูนย์ครับหลักหน่วยคือสี่ครับบวกด้วยหลักหลักร้อยครับ ของสามตัวหน้าครั้งที่สองครับบวกรวมกันได้เท่ากับสิบครับสิบบวกสามเป็นสิบสามครับใส่สาม สามไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยเห็นไหมครับ หนึ่งกรกฎาคมครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคือหกครับ บวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับ อ่ะบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่สิบสอง สิบสองบวกสามครับเป็นสิบห้าใส่ห้าครับห้าไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยเห็นไหมครับ สิบห้ากรกฎาคมครับเรามาดูนะครับ หลักร้อยคือเจ็ดครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วย หลักร้อยครับบวก บวกรวมกันได้เท่ากับสิบสามครับสิบสามบวกสามเป็นสิบหกครับหกไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับ หนึ่งสิงหาคมครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคือศูนย์ครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกรวมกันได้เท่ากับสิบได้เท่ากับสี่ครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ดครับใส่เจ็ด เจ็ดไม่ปรากฏในสองตัวล่างนะครับ สิบหกสิงหาคมครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคือสี่ครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับ บวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามครับเป็นยี่สิบห้าครับใส่ห้า นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับหนึ่งกันยายนนะครับเรามาดูหลักร้อยคือเจ็ดครับบวกด้วย หลัก บวกด้วยหลักหน่วยคือศูนย์ครับบวกด้วยหลักร้อยครับ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบห้าครับสิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดครับ นี้งวดนี้งวดนี้หลุดไปนะครับคือได้เลขแปดนะครับ ในงวดถัดมาออกอะไรเอ่ยเลขแปดอ่าผลของงวดหนึ่งกันยาได้เลขแปดใช่ไหมครับเรามาดูกันต่อ นะครับสิบหกกันยามันออกสามสี่ศูนย์ สามแปดแปดและแปดห้าครับเลขแปดมันเข้ามาเนี่ยครับที่คำนวณไว้เมื่อสักครู่นี้ถือว่าหลุดไปนะครับแต่ว่าสูตรยังคงเดินต่อเพราะว่าสถิติเราเราดูคร่าวๆแล้วนะครับมันน่าจะใช้ใน การเดินยาวได้นะครับลองดูนะครับ ในส่วนของหลักร้อยครับ หลักร้อยบวกด้วย หลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามคงที่ครับเป็นยี่สิบครับใส่ศูนย์นะครับศูนย์ไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยเห็นไหมครับ หนึ่งตุลาคมครับเรามาดูนะครับ หลักร้อยคือหนึ่งครับหลักสิบคือเอ่อหลักหน่วยคือศูนย์ครับหลักร้อยคือสามครับ ได้เท่ากับสี่ครับบวกรวมกันนะเนี่ยสามบวกหนึ่งได้สี่อันนี้ศูนย์ไม่มีค่านะครับได้สี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดเหมือนเดิมครับ เจ็ดไม่ปรากฏในสองตัวล่างเนี่ยครับเรามาดูกันต่อนะ สิบหกตุลาคมครับเรามาดูนะครับ หลักร้อยคือห้าครับบวกด้วย บวกด้วยหลักหน่วยคือห้าครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกรวมกันได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสามคงที่ครับได้เท่ากับเก้าครับ เก้าเรามาดูนี้ครับ เก้าดันปรากฏในส่วนในส่วนของงวดนี้ครับถือว่าหลุดนะครับหลุดออกไปจากงวดนี้นะครับ โอเคเรามาดูกันต่อนะครับหนึ่งพฤศจิกายนครับ หลักร้อยคือสามครับบวกหลักหน่วยคือสองครับบวกหลัก อ่าหลักร้อยนะครับก็คือแปดนะครับได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสามคงที่ครับได้เท่ากับหกครับหกไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับ นำดูกันต่อนะครับสิบหกพฤษภาคมใช่ไหมครับ สิบหกพฤษภาคมครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคือสองครับหลักหน่วยคือสี่ครับบวกหลักร้อยคือหกครับ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามคงที่ได้เท่ากับศูนย์ครับ ศูนย์ไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยไหมครับถูกต้องนะครับ หนึ่งธันวาคมครับเรามาดูนะครับ อ่าหลักร้อย นะครับคือห้าครับบวกด้วยหลักหน่วยคือเจ็ดครับบวกด้วยหลักร้อยคือสองนะครับดูตามที่ผมชี้แล้วทำเครื่องหมายโยงไว้นะครับดูตามกันนะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบสี่ครับสิบสี่บวกสามคงที่ครับเป็นสิบเจ็ดครับใส่เจ็ดไว้เจ็ดดันปรากฏในสองตัวล่างถือว่าหลุดนะครับในงวดนี้ นะครับสิบหกธันวาคมครับเรามาดูนะครับ สิบหกธันวาคมเรามาดูกันต่อนะครับหลักร้อยครับหลักร้อยคือเก้าครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดบวกสามคงที่เท่ากับศูนย์ครับศูนย์ไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยนะ ถ้าแม้ว่าตัวเลขศูนย์เนี่ยปรากฏในหลักใดหลักหนึ่งถือว่าผิดนะครับ โอเคสามสิบธันวาคมเรามาดูนะครับ หลักร้อยคือห้าครับบวกหลักหน่วยคือหกครับบวกหลักร้อยคือสามครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เออสิบสี่ สิบสี่นะครับบวกสามคงที่ครับเท่ากับเจ็ดครับ เจ็ดไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมครับเรามาดูกันต่อนะครับหลักร้อยคือเจ็ดครับ บวกหลักหน่วยคือสองครับบวกหลักร้อยคือศูนย์นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับเก้าครับเก้าบวกสามคงที่ เท่ากับสองครับสองไม่ปรากฏในสองตัวล่างเลยนะครับ เรามาดูต่อนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคือสองครับหลักหน่วยคือเก้าครับบวกหลัก บวกหลักร้อยครับคือห้าครับบวกรวมกันได้เท่ากับสิบหกครับสิบหกบวกสามที่เป็นสิบเก้าครับใส่เก้า เก้าดันปรากฏในงวดนี้นะครับถือว่าหลุดนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคือสี่ครับ บวกด้วยหลักหน่วยคือสองครับบวกด้วย บวกด้วยหลักบวกด้วยหลักร้อยคือห้าครับบวกกันได้สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดบวกสามคงที่เป็น สิบเอ็ดบวกสาม สิบเอ็ด บวกสามเป็นสิบสี่ครับใส่สี่ครับสี่ไม่ปรากฏในสองตัวล่างนะครับ หนึ่งมีนาคมครับเรามาดูนะครับหลักร้อยคือเก้าครับบวกด้วย หลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้าครับเก้าไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับสิบหกมีนาคมครับเรามาดูนะ หลักร้อยคือสี่ครับบวกด้วยหลักหน่วยครับคือหกบวกด้วยหลักร้อยครับได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าครับห้าไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับ สิบหกพฤษภาคมครับเรามาดูนะ หลักร้อยคือศูนย์ครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกรวมกันได้เท่ากับสองได้เท่ากับ บวกด้วยสามคงที่ได้เท่ากับห้าครับห้าไม่ปรากฏใน ห้าไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับ ห้าไม่ปรากฏในสองตัวล่างของงวดถัดมาครับ ต่อมาครับหนึ่งมิถุนายนหลักร้อยคือห้าครับบวกด้วยหลักหน่วยคือเก้าครับบวกด้วยหลักร้อยคือสองครับบวกได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสามคงที่ได้เท่ากับเก้าครับเก้าไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับหนึ่ง สิบหกมิถุนายนครับ หลักร้อยคือเก้าครับบวกด้วยหลักหน่วยคือหกบวกด้วยหลักร้อยคือแปดครับบวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามครับยี่สิบสามบวกสามเป็นยี่สิบหกครับใส่หกไว้หกไม่ปรากฏในสองตัวล่างครับ ต่อมาครับ
สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
หนึ่งหนึ่งกรกฎาคมครับที่เรารอคอยนะครับหลักร้อยคือเลขสองครับบวกด้วย หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่สองครับบวกรวมกันคือสองบวกสองบวกศูนย์ครับ ได้เท่ากับสี่ครับ สี่บวกด้วยสามคงที่ครับเท่ากับเจ็ดครับ อันนี้เลขเจ็ดจะยังคงดับในสองตัวล่างอยู่หรือเปล่าฝากในส่วนของการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์ขึ้น Facebook ด้วยนะครับกดแชร์ส่งให้เพื่อนในไลน์ได้นะครับ แล้วก็ฝากในส่วนของการปุ่มกดติดตามด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อหรือนำไปตัดเลขใดเลขหนึ่งออกนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่ ถูกและรวยในงวดนะในงวดที่ผ่านมาก็ขอให้อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะครับจะได้โชคดีต่อไปในงวดถัดไปครับ ถ้าไงขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและกันครับสวัสดีครับ